ไข้หวัดใหญ่ป้องกันอย่างไร ติดตามได้ในรู้ไว้ใช่ว่าวันนี้ครับ
ไข้หวัดใหญ่เกิดจากเชื้อไวรัสไข้หวัดใหญ่ ซึ่งจำแนกได้ 3 ชนิด ที่พบมากที่สุดได้แก่ชนิด A รองลงมาคือชนิด B และชนิด C อาการป่วยคือ มีไข้สูง เบื่ออาหาร ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ มีน้ำมูกใส ไอแห้งๆ การแพร่กระจายโดยการไอหรือจามรดกัน การสัมผัสสิ่งของเครื่องใช้ร่วมกัน โดยเชื้อจะเข้าสู่ร่างกายทางจมูก ตา และปาก การป้องกันทำได้โดยปิดจมูกปากเมื่อไอหรือจาม ล้างมือบ่อยๆ ด้วยน้ำและสบู่ เลี่ยงสถานที่คนหนาแน่น หยุดเรียนหรือหยุดงานพักรักษาตัวอยู่บ้าน
ครั้งหน้าจะเป็นเรื่องอะไรคอยติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ